สวัสดีครับ ชื่อโค้ชบอสนะครับ วันนี้เราก็อยู่กับน้องแม็กซ์นะครับ แล้วก็น้องลูเอลล่านะครับ วันนี้เราจะมาออกกำลังกายทั้งหมด 5 ท่านะครับ ท่าที่ 1 เป็นท่ายกขานะครับ ท่าที่ 2 เป็นท่า squat และ burpee นะครับ ท่าที่ 3 เป็นท่ายกสะโพกนะครับ ท่าที่ 4 เป็นท่า squat jump นะครับ ท่าที่ 5 เป็นท่าหมุนตัวนะครับ โอเค ถ้าพร้อมแล้ว ท่าที่ 1 โอเค ท่าที่ 1 เราจะนั่งลงไป นี้ อย่างนี้นะครับ แบบนี้ และยกขาขึ้น อย่างนี้ โอเค 3 2 1 และไป 1 2 3 4 5 6 7 9 โอเค อีกนิดนึง 5 วิสุดท้าย และโอเค โอเค <laughs> โอเค ท่าที่ 2 เป็นท่า squat และ burpee นะ โอเค ท่าที่ 2 เราจะลงไปอย่างนี้ และไปข้างหลัง โอเค squat ลงและไปข้างหลังแบบนี้ โอเค พร้อม 3 2 1 ไป ลง และไป โอเค ขึ้นมา squat และลง กลับขึ้นมา squat และลง กลับขึ้นมา squat และไปข้างหลัง โอเค ครับผม ท่าที่ 3 นะครับ ท่าที่ 3 เป็นท่ายกสะโพกนะครับ ท่ายกสะโพก จะนั่งแบบนี้ และดันสะโพกขึ้น นั่งลงไปข้างล่างแบบนี้ และดันสะโพกขึ้น โอเค พร้อมแล้ว 3 2 1 ไป ดันขึ้น ดันขึ้น เอาให้สูงที่สุดเท่าที่เราทำได้เลย โอเค ฮึบ โอเค ไป 5 วิ โอเค และ 1 โอเค ท่าที่ 4 แล้ว เหลือแค่ 2 ท่าไหวไหม โอเค ท่าที่ 4 ท่า squat jump นะ เราจะ squat และกระโดดขึ้นสูงๆ เอาเข่ามาข้างหน้า เราจะไม่พับขาไปข้างหลังแบบนี้ โอเค 3 2 1 squat และ jump โอเค squat และ jump squat ลงและ jump ขึ้น squat ลงและ jump ขึ้น squat ลงและ jump ขึ้น squat ลงอีกทีสุดท้าย jump ขึ้น อีกทีนึงไหวไหม jump ขึ้น โอเค ท่าสุดท้ายแล้วท่าที่ 5 โอเคท่าที่ 5 อย่างนี้กางขา และบิดลำตัวและ high five 10 five กัน เฮ้ย 10 โอเค อย่างนี้แปะมือกัน แปะมือโอเค ท่าสุดท้าย และไป แปะ โอเค ไป 10 วิ อีก และ โอเค จบไปแล้วนะครับสำหรับการออกกำลังกาย 5 ท่าได้ทั้ง cardio แล้วก็ได้กล้ามเนื้อด้วยครับผม ยังไงก็ฝากติดตามเรายังมีคลิปวิดีโออื่นอีกมากมายให้ติดตามนะครับ เรามาร่วมออกกำลังกายด้วยกันอีกนะครับขอบคุณครับ